มาครับมาครับมาครับพี่น้องอาย่างไส้งัวแป้งนมงัวครับผมซื้อแป้งนมกับไส้งัวมานี่กิโลนึงครับเอามาย่างหอมๆเนี้ยแจวเนี้ยน้ำพริกขี้เพี้ยใส่พริกลาบเหนือเอาอย่างมากินแรงลำลำสกำครับผม เมนูนี้กับแกมเนาะครับโมเมนกับข้าวเนาะคือคือ ไส้งัวผมก็ไปล้างทำความสะอาดแป้งนมผมก็ล้างทำความสะอาดเหมือนกันครับแหล่บางๆนะฮะอันนี้ขี้เพี้ยครับผมเดี๋ยวไว้เนี่ยน้ำจิ้มครับนี่ น้ำเพี้ยก็เอามาต้มเหี่ยสักหน่อยครับ สูตรเร่งด่วนสูตรง่ายๆครับกับแกมมันต้องพิถีพิถันเนาะเกลือป่น สักหน่อยฮะ ชูรสหลายๆอันนี้มันล้ำเนาะ <laughs> ใส่หลายๆครับ เอาไปย่างได้เลยครับง่ายๆเนาะสูตรนี้ ก่อนหน้านี้ผมก็ย่างให้ภรรยาไปละหนึ่งเซตเนาะ <laughs> เพื่อไปกินกับข้าวครับส่วนเขากินกับแกมจะจ้าหน่อยเนาะ เอาลงมาย่างเลยครับแป้งนมใส่ครับผม อันนี้ใส่เพี้ยครับเพี้ยเขาไปต้มเรียบร้อยเนาะ ใส่มันก็เอามาย่างครับ ระหว่างที่เขาย่างใส่มาเนี้ยน้ำจิ้มกันครับน้ำจิ้มสูตรเหนือน้ำจิ้มใส่พริกลาบอย่างมากินแรงนะครับกระปุกนี่สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับแปดสิบบาทบาทได้เนาะการจะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบบาทครับเก็บได้ สองถึงสาม เดือนเนอะเพราะว่าเป็นพริกลาบแบบแห้งครับนี่ครับผมก็ใจในครัวผมเนาะเหลือเยอะครับนี่พออยู่เนาะ พริกลาบอย่างมากินแรงครับใส่ลงไปเลย ประมาณสัก จิ้นมันนักเนาะใส่มันนักครับผมใส่หมดเลยเอ่ะ ชูรสนิดหน่อย น้ำปลาเหี่ยน้อย น้อยเดียวนะครับไม่ต้องใส่นักเถอะเนอะผมปรุงครบจบมาในกระปุกแล้วเนาะ ครบรสตึงเค็มตึงเผ็ดนะครับตึงชูรสเนาะ ดีครับผมมันนี่ใจดีสำเร็จรูปนะ ดีงัวนะฮะ มักขมใส่หลายๆแล้วครับนี่ ถ้าไผ่บ่มักขมบีบมะนาวใส่แตนก็ได้นะครับบ่ต้องใส่ดีบ่ต้องใส่เพี้ยเนาะ น้ำเพี้ยที่เขาต้มไว้ครับ สูตรง่ายๆครับ เรียบร้อย เนี่ยน้ำจิ้มเสร็จก็มันมาฟินเนอะ หอมครับครับ อันนี้ครับใส่เพี้ยแต่ใส่เพี้ยตีเขาเอาเพี้ยไปต้มตะกี้นะครับตุ๊ ซอยจิ้มเหี่ยสักโบกไหม เอาละครับพี่น้องอ่ะ หอมเกินไปซอยจิ้มกันเลยครับ น้ำจิ้มที่เฮาเนี่ยไว้ครับต้นหอมผักป้อมเนาะใส่ไป มาครับมาครับมาครับพี่น้องอามาจิ้มไส้งัวย่างแป้งนมงัวย่าง กับน้ำจิ้มน้ำจิ้มจากพริกลาบไม่อยากมากินแรงกับผมครับก่อนจะไปจิ้มก็ขออนุญาตฝากพริกลาบไม่อยากมากินแรงสนับสนุนทุนในการแง่คลิปเพื่อเพจเอาอย่างมากินแรงช่วยอุดหนุนผมจิ้มนะครับตักแชทหาผมเลยเนาะสั่งซื้อพริกลาบไม่อยากมากินแรงครับผม เนี่ย อืม เด็ดขนาดครับน้ำจิ้มขมจำลอมเผ็ดหอมบะแควนนะครับเนาะหอมพริกลาบครับ อืม อืม เอาไปจิ้มซอยจุกันเลยนะครับเอาไปเนี่ยซากันเลยนะครับเนี่ยครบรสละ นี่ฮะ โอ้เผ็ด ว้าว เหมาะกันครับ อืม อ่า เผ็ดโท เนี่ย เผ็ดเกิน เผ็ดขมครับ อ่า โห สุดยอด โอ้ ครบรสครับผมน้ำจิ้ม ฝากด้วยนะครับ พริกลาบไม่อยากมากินแรงเนาะเนี่ยซาเนี่ยลาบเนี่ยละ
เงียะซาเงียะลาบเงียะละ
เนี่ยซาเนี่ยลาบเนี่ยรูโอ้เป็นน้ำจิ้มอะไรครับ ยำกบยำไก่ได้หมดเนาะ คือผมบอกเลยว่าคือ โดยเฉพาะยังมาเป็นน้ำจิ้มแจ่วดีครับ เหมาะเกิน <laughs>